Cherprang TV
แล้ววันนี้เล่นอะไรคะ
ใส่ผักช็อคโกแลตดูไบค่ะ
ช็อกโกแลตดูไบไหนคะ โอ้โห ช็อกโกแลตดูไบโอ้ แล้วก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่คะ
ชามละห้าบาทค่ะ
อุ้ยร้านนี้ถูกมากเลยค่ะ โอ้โห เอ้าจะปัง ทำอะไร
ไส้ไก่
<laughs> ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามน้อง Cherprang TV ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ช็อกแล้วก็ของหวานค่ะ
<laughs> วันนี้น้องเฌอปรางมาที่ไหนคะเนี่ย
ที่อ่านคุณทอดเหมือนเดิมค่ะ
ที่ด่านขุนทดเหมือนเดิม แล้ววันนี้เล่นอะไรคะ
ใส่ผักช็อคโกแลตดูไบค่ะ
ช็อกโกแลตดูไบไหนคะ
ช็อคโกแลตดูไบ ช็อคโกแลตดูไบ ช็อคโกแลตดูไบ
โอ้โห ช็อกโกแลตดูไบโอ้
แถมน้ำมาด้วยนะคะ
แถมน้ำด้วยเหรอคะ โอ้โห เละมากค่ะ คุณผู้ชมดู <laughs> มีครก มีอะไรเนี่ยกะลา แล้วก็ดิน อันนี้เป็นอะไรคะพี่อุ๋งอิง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก โอ้โห น่าอร่อยมากเลยอ่ะ โอ้โห นี่ก็เป็นจินตนาการของเด็กๆนะคะ ที่ว่าเล่นขายของกันใช่ไหม โอ้ชะปังตำอะไรคะ อันนั้นมันเป็นช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอคะ ทำไมเอาไปตำอ่ะ <laughs>
คนน้ำเลยคะ
โอ้ก็คนน้ำไงคะ
นี่ไงที่คนน้ำ
โอ
ก็มีให้นะเนี่ย
้ นึกว่าขายส้มตำน้ำนะเนี่ย โอ้โห มีใบไม้ด้วย อันนี้เป็นใบตอง ใบกล้วย อืม เอามาทำเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม โอ้โห แล้วเธอไปหยิบของเพื่อนได้ยังไงอ่ะ <laughs> วันนี้น้องเฌอปรางมาเล่นขายของกับพี่อุ๋งอิงที่ด่านขุนทดนะคะเพื่อนๆ นี่แม่หนูก็ปล่อยให้เล่นแบบว่า ก็เลอะๆนิดนึงเล่นไปเลยค่ะ มีจินตนาการของเขาตามสบายเลย โอ้แล้วฉีกใบตองทำอะไรคะ
กำลังเป็นเส้นกำลังเป็นเส้นช็อกโกแลตดูไบค่ะ
โอ้คนหนึ่งขายช็อกโกแลตดูไบอีกคนหนึ่งขายก๋วยเตี๋ยว ร้านเดียวกันไหมเนี่ย
ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกัน โอ้เป็นพี่น้องกัน อือหือ
ใส่
เอาถ้าถ้าอย่างนั้นขอเส้นใหญ่เอ่อเส้นใหญ่น้ำตกที่หนึ่ง โอเคไหมคะแม่ค้า
โอเคค่ะ
แล้วก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่คะ
ชามละห้าบาทค่ะ
อุ้ยร้านนี้ถูกมากเลยค่ะ โอ้โห เอ้าจะปัง ทำอะไร
ไส้ไก่
<laughs> ไล่ไก่ไก่เดินเข้ามา โอ้โหชะปังไปไล่ไก่ โอ้โหโอ้ยเกือบคว่ำ <laughs> โอ้ อ้าวก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่น้ำตกนะอย่าลืมนะแล้วก็ตบท้ายด้วยช็อกโกแลตดูไบอีกหนึ่งที่โอ้ยคอยดูนะว่าแม่หนูจะได้กินตอนไหนใช่ค่ะผักมีประโยชน์ต้องกินนะคะเด็กๆด้วยต้องหัดกินผักด้วยโอ้โหฉีกเส้นก๋วยเตี๋ยวกันใหญ่โอ้โหท่าฉีกเส้นก๋วยเตี๋ยวโอ้โห
เอาผักไหมคะ
โอ้โห แล้ว
หลายเส้นเลยค่ะ
โอ้โหคนนั้นล่ะช็อกโกแลตดูไบ ช็อกโกแลตดูไบมันเป็นยังไงนะแม่หนูไม่เห็นรู้จักเลยเนี่ย อ่าช็อกโกแลตดูไบใส่ผักด้วยเออ
พี่เล็กมีนะคะ
โอ้โหขอดูมือน้องชะปางหน่อยค่ะ เออเยี่ยม
ใส่ผัก
คนหนึ่งใส่ผัก ใส่ผัก ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราค่อยล้างมือไม่เป็นไรเล่นแล้วก็เล่นไปเลยโอ้โหไหนคะ
เส้นใหญ่
โอ้ยมือแม่หนูก็เละอีก งำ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 อือหือโอ้ยก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยนะเนี่ยผักเยอะมากเลยอืม
นี่ค่ะก็ช็อกโกแลตดูไบแล้วก็
โอ้ช็อกโกแลตดูไบเสร็จแล้วโอ้ใส่จานให้หน่อยได้ไหมคะแม่ค้าชะปาง
ไม่มีจานค่ะ
เอาแล้วจะให้ลูกค้าหยิบอย่างนั้นได้ยังไงล่ะคะมันก็เลอะนะสิโอ้นี่ช็อกโกแลตดูไบมาแล้วโอ้โหดูสภาพจาน
สตรอเบอรี่
เพื่อนๆดู <laughs> จานที่เปื้อนไปด้วยขี้ดิน โอ้นี่ช็อก
ใส่เครื่องปรุงเพิ่ม
ช็อกโกแลตดูไบนี่จินตนาการของน้องชะปางนี่ช็อกโกแลตดูไบโอเคค่ะเท่าไหร่คะจานนี้
ห้าร้อยสิบกว่าบาท
ห้าร้อยสิบกว่าบาทด้วย โอเคโอเคค่ะงำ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 อืมอร่อยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ช็อคโกแลตดูไบ อืมช็อกโกแลตดูไบ
สุดยอดเลยค่ะ
ถ้าช็อกโกแลตอันนี้หมดแล้วไปซื้อที่ร้านอื่นได้นะคะ
อ้าวร้านนี้ไม่ขายแล้วเหรอ
ขายค่ะ
แต่มันหมด ใช่ไหม
เดี๋ยว ถ้าเกิดหมดเดี๋ยวไปเอาใหม่ที่หลังร้านค่ะ
โอเคโอเค เมื่อกี้แม่ค้าชะปางบอกว่าถ้าช็อกโกแลตร้านนี้หมดให้ไปซื้อร้านอื่นได้นะคะ
อ๋อน้องลืมค่ะว่ามีช็อกโกแลตอยู่หลังร้านเต็มเลยค่ะ
โอเคค่ะโอเคโอเคค่ะ
เรามีน้ำขายด้วยนะคะ
น้ำเหรอคะน้ำอะไรคะ
เป็นชาเขียวชาไทยโกโก้มีทุกมีน้ำทุกอย่างเลยค่ะ
โอเคค่ะงั้นถ้างั้นขอชาไทยแก้วหนึ่งนะคะเดี๋ยวรอชาเย็นจากแม่ค้าอุ๋งอิงก่อนนะคะ อือหือ อือหือนานมากเลยกว่าจะได้กินอ่ะคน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 อ่ะคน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 อ่ะคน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 ได้กินหรือยังคะเนี่ย โอ้โหแก้วนี้มาใส่น้ำกินแล้วก็เอามาเทใส่อันนี้เหรอคะแก้วนี้ใช้กินไม่ได้แล้วนะคะ โอ้โห โอเคโอเคโอเคมามามาขอชาเย็นแล้วเร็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 ว ได้หรือยังคะเนี่ยโอ้โหนานมากเลยชาเย็นแก้วนี้โอ้โหก๋วยเตี๋ยวทำแป๊บเดียวแต่ชาเย็นทำนานมาก <laughs> โอ้โห โอ้ย อิ่มแล้วค่ะ ไม่กินแล้วค่ะแม่ค้า พอแล้วค่ะ โอ้ ได้ยัง โอเค โอเค
แก้วละหนึ่งบาทค่ะ
โอ้ย ร้านนี้ขายถูกจริงเลย อือหือ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ โอเคค่ะ จ่ายเงินค่ะ อันนี้ค่ะ
ให้ฟรีค่ะ
โอ้ ให้ฟรีด้วยเมื่อกี้บอกบาทหนึ่ง โอเค โอเค โอเคค่ะ สำหรับวันนี้น้องเฌอปรางก็มาเล่นขายของกับพี่อุ๋งอิงนะคะ น้องเฌอปรางขายช็อคโกแลตดูไบแล้วก็พี่อุ๋งอิงขายก๋วยเตี๋ยวกับน้ำนะคะ สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่อยากเล่นขายของแบบนี้ก็เล่นได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ
ค่ะ
ถ้าเกิดใครไม่เคยขโมยชิชูแม่มาเล่นนะคือพลาดเลย
อ้าว <laughs> ยังไงคะ ขโมยไม่ดีนะคะ เด็กๆห้ามขโมย ไม่ดีค่ะ
ขอแม่ ขอแม่เอามาเล่นค่ะเอามาเล่นจนหมด
อ๋อต้องขอ
เอามาแช่น้ำ
อ๋อ ต้องขอค่ะ ต้องขอค่ะ โอเคค่ะ ฝากเพื่อนๆทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฌอปรางทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ น้องเฌอปรางขอตัวไปเล่นขายของต่อค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายแต่ขาวเลย
ฝาก
ฝาก กดติดตามด้วยนะคะ
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห